ในส่วนของคนไข้เนาะวันนี้เลือกเป็นตัว meso aesthetic นะคะ ตัวนี้เป็นอย.สำหรับตัวน้องชายก็คือตรงช่วงล่างโดยตรงเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือดีมากๆ เขาเขาเรียกเป็น the best เนาะของการฉีดน้องชายนะคะ ซึ่งอันนี้ก็มาแต่งทรงนะคะ จากการที่เดิมเนี่ยทำแกนเทียม แล้วก็สามารถมาแต่งทรงได้เพราะบางทีแกนเทียมเขาแกนไม่ทำไม่ไม่เนียนนะคะ เราสามารถที่จะใช้ตัวฟิลเลอร์เนี่ยช่วยได้ ซึ่งตอนนี้คือสวยมากนะคะ ก็ดูแล้วคือ เนื้อของตัว meso อะค่ะเขาค่อนข้างที่จะแข็ง แล้วก็เหมาะกับตัวน้องชายที่สุดนะคะ อยู่ได้นานนะคะ หลายปีนะคะ ก็น้อยก็ประมาณถ้าดูแลดีๆก็สิบสามสี่ปีได้เลยห้าปีได้เลยนะคะ ก็แนะนำหลีกเลี่ยงความร้อนเนาะก็น้ำอุ่นน้ำร้อนออนเซ็นซาวน่าสปาพวกนี้มีผลหมดนะคะ นี่ก็คือไซส์ตอนนี้น่าจะอย่างน้อยก็ห้าสิบแปดนะคะ เกินห้าสิบหกแน่นอนนะคะห้าสิบแปดประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการเติมหัวด้วยนะคะ ตัว meso สามารถเติมได้ทั้งหัวแล้วก็ลำเลยนะคะโอเค